ทำคอกันค่ะ เชื่อมต่อคอนะคะ แม่ออนงานถักค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ อันนี้เรามาเริ่มเชื่อมคอนะคะ เชื่อมตรงคอแล้วนะคะ แม่ออนได้ไปถึงแถวที่2แล้วนะคะ การเชื่อมคอนี้ ลายนี้ที่แม่ออนเชื่อมนี้ จะไม่คอหนึ่งคอนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ทิ่มลงไปแล้วก็รวบขึ้นมา แล้วก็รวบกินรวบนะคะ แม่ออนจะเรียกว่ากินรวบ ลายนี้จะเรียกว่ากินรวบ นี่นะคะ มันก็จะประมาณนี้ก็จะเริ่ม เป็นลายที่1ลายที่2แล้วนะคะ แถวแรกก็จะสักคอหนึ่งคอมาที่ ห่วงละ3หลัก3หลักก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มาทำโซ่ แล้วก็โซ่6ห่วงโซ่โซ่6หลัก2 2หลักนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาทำกินรวบ แม่ออนจะเรียกกินรวบนะคะเนี่ย พันหัวเข็มแล้วก็ล้วงลงไปดักขึ้นมาแล้วก็รวบเลยนะคะ ช่องละ6ค่ะ ช่องละ6ครั้งค่ะนะคะ 5 6ค่ะ 1 2 3 4 5 6 ทำคอแบบง่ายๆนะคะ ก็จะได้แบบมัน แบบทันสมัยไปอีกแบบหนึ่ง ก็ทำได้หลายอย่างนะคะ โคเคงานโคเคไม่มีข้อจำกัดตายตัว ไปเรื่อยๆตามจินตนาการนะคะ 4 5 6 ตัวนี้แม่ออนจะเรียกว่ากินรวบนะคะ คอกินรวบ ลายกินรวบ <laughs> ตื่นสายมากเลย นอนตี 3เมื่อคืนนี้นอนตี 3ตื่นมา10 โมง ก็มาคุยกับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ มาเริ่มทำคอก่อน ตัวนี้อาจจะพลิกแพลงไปในเรื่องของแขนแล้วก็ช่วงอกจะเริ่มทำใหม่นะคะ มันรู้สึกว่ามันจะทำไม่ได้ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวแม่ออนก็จะ ลงโพสต์ให้ดูนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะนี่กินรวบ ก็จะเริ่มไปอีกประมาณ 2-3 แถวอะไรประมาณนี้นะคะให้มันคอมันกระชับขึ้นมานะคะตรงนี้คอมันจะเริ่มกระชับขึ้นละ จะเริ่มกระชับขึ้นนะคะตัวคอมัน แล้วก็ทำลึกขึ้นมาทำขึ้นมา ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะชอบคอกว้างไหมถ้าไม่ชอบกว้างเราก็ขึ้นมาได้อีก 4-5 แถวได้เลยนะคะ แต่เราต้องถามลูกค้าก่อนว่าชอบคอกว้างไหม หรือว่าชอบคอแคบๆขึ้นไปเราก็ต้องถามนะคะ ตรงนี้แม่ออนก็จะขึ้นอีกประมาณนี้ประมาณอีก1 นิ้ว มันก็จะสวยนะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ